สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ นี่ครับ ตัดสินใจแล้ว เอาเครื่องนี้แหละ เครื่องเดิมครับ กำลังรื้อ จะเปลี่ยนประเก็นฝาสูบครับ ให้ช่างรื้อก่อน
เหมือนเดิมนะทุกสิ่งทุกอย่างเสียนิ่มเป็นคนตัดสินใจ เพราะฉะนั้นผมไม่เกี่ยว เดี๋ยวมันจะลามมาถึงผม
อ่ารีบออกตัวรีบออกตัว
เดี๋ยว นี่ออกตัว
รีบออกตัว
จะลามมาถึงผมนะ
รีบออกตัวอย่างเร็วเลย
ผมมันคน ผมอยู่ธัญญาผมไม่ได้อยู่รามนะ
ผมโทรแล้วผมโทรหาเสียติ้นแล้วบอกเอาแล้วเท่
คุณบอกว่าช่างเก่งมาดูหน่อยมาดูแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ หกล้อน้ำครีมครับ ชอบแบบนี้
บอกว่าเครื่องมันหายากก็ซื้อไปอีกตัวนึง
อืม อย่างอยู่ที่หกล้อดำครีม
นี่ถอดหัวฉีดออกมาแล้ว
บล็อกมาแล้วครับ
นี่ครับ ช่างมีสองคนครับ จวดครับ
ชิมดูไฟมันโอเค
เย้ เป็นไงพี่รสชาติ
ชิม
หวานรับทานง่าย
ชิม รสกลมกล่อม
เราก็เกะกะเขาเหมือนเดิมทำอะไรก็เกะกะด้วย
เสียงต้นรถแมคโคร
ครับผม เครื่องแมคโครครับ
ที่บีดีครับ
ถ่ายออกให้หมด เขาเรียกว่าน้ำกรีนนะ น้ำ น้ำสีเขียว น้ำหล่อเย็นครับ
รู้เลยครับ
โอ้
รถชนนะระวังรถไปยาว
<laughs>
กินไหม
นี่บอกปลากิน นี่ปลากินท้องอ่างอันนี้น่าจะเป็นปลากิน
อย่าไปจับอย่าไปจับ
ฝาสูบ ตะตุงแม่จับ
คนคอแขก ยืนคน มันเก็บไม่เข้า
ตอนนี้
แค่
ถอดก่อน
ไปไปเก็บไป เก็บ
อืมก็อะไร
แต่ วิ่งสิบห้าวันเลย เครื่องเก่าก็ยังมีแต่เราไม่เอาจะเอาเครื่อง เพราะว่ามันมันโบราณ
เลยรถเสน่ห์เครื่องนี้แล้ว สอง ต้มๆเลยนี่ครับคนนี้เลย รับประกัน
รับประกัน
อะไร จากจากนี้เท่าไหร่นะจากนี้เท่าไหร่นะจากนี้ไปบ้านช่างเก่งได้นะสามสิบกิโล
สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เราไปดูน้องเอฟกันไหม
ตะตุงจะไปดูแต่น้องอื่น เอา ยกแล้วครับ
ยกขึ้นเลยครับ
อือ
ไหนดูสิ นี่ลูกสูบ ช่างกำลังดูดูอาการ
เนี่ยจะเปลี่ยนประกิน
มีอาการไหมต้องบอก
เป็นไง
มันรั่วไหม ให้เช็คกันครับ
ช่างเสียงช่วยดูด้วยครับ
เป็นไงพี่ มีรอยรั่วไหม มามาแล้ว ให้ช่างดูนะครับ
แบบไหม มีแล้ว มันไม่มีรอยแลบอย่างบอก
ครับแต่ว่าก็จะเปลี่ยนไป แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ล่างแล้วมันบ่หม้อน้ำล่างอยู่บ่
ล่างนะครับ
แต่มันมันไม่ดันพุ่งเลยหรอก
มัน
มันมา
เออเป็นไอเป็นฝอย
มันมา ตามมาตามกันมาเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้พุ่งมันไม่ได้สตาร์ทแล้วพุ่งเลย
คือว่าติ ครับ แต่ว่าเปลี่ยนผมยันมานั่นอีกบ่ต้องลองเบิ่ง
ยัน ยันเป็นบ่
บ่แน่ใจ ผมต้องถามมันมีหลายอาการต้องถาม
ไอ้เครื่องตัวนี้มันเข้ากับไมโครได้ดีนะมัน
ดีแล้วมันเป็นซี
เออ
พี จี มันลูกใหญ่กว่า
มันมัน
ลูกมันใหญ่กว่า
มันบ่มีโหลดบ่มีอย่างเลยแม่นเลย
ครับ ลูกมันใหญ่กว่าเนี่ยใหญ่กว่าตัวนี้
อ๋อ แข่งจริงไว้เลยครับ
นี่ครับช่างบอกว่าไม่มีปัญหา ไม่เป็นไม่มีปัญหาไม่มีรอยแลบรอยรั่ว
มัน มันไม่มีไอ้รอยให้เห็น
ไม่มีรอย นี่จะว่ารอยนี่ มีรอยนิดนึง
นะนะ
กลับบ้านดีกว่าผม
ดูว่าเอาไอ้สองแสนนั่นนะ
ดูแล้ว
แต่ตุงเอาเงินมาคืนละ
ฮะเก่งมันมีเครื่องสองแสน
เนี่ยพี่น้อง มีรอยตอก มีรอยตอกว้าว
พี่ครับ มันเลยหน้ากับมันเลยป้ามากับตัวต่อ มาเลยอยู่หน้ารถ
สรุปว่าตะตุงไม่เอานะ ไม่เอาเครื่องนี้ นี่ครับ พี่เก่งขอบคุณพี่เก่งครับ
ไงครับทำ
อันไหนอีกครับ
หมดแล้ว
เมื่อไหร่บอก แสดงว่าเครื่องตัวนี้เขาทำมาแล้วเนาะ มัน
ทำมาแล้ว
ใช่มันมีรอยตอกวาล์วเนาะ
แต่ร้าน แต่ร้านเขาก็ดีนะเขาคืนปกติไม่เคยไม่ค่อยได้เจอหรอก
อืม ใช่ ใช่ไหม
อ่ะมันดีเขาเขาคืนกัน
อ๋อ เราต้องไปหาดูเครื่องใหม่เนาะ เพราะเครื่องไออันนั้นที่มาใหม่มันก็เป็นรุ่นเก่า
อ๋อ
แต่ตุงบ่มาก
อ๋อไปไปไป
มีตรงไหนพี่
ไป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 
มีอีกร้านหนึ่งสองแสน
ที่ไหน
เป็นเครื่องใหม่แต่เป็นสีดีจีเหมือนกัน
อืม ใหม่เขาทำใหม่เลยไง
ไปไปไปแต่มันติดโจตีโอด้วย
บิ้วใหม่มั้ง
อืมน่าจะไม่ได้บิวหรอกมั้งเขาบอกว่าเป็นเครื่องใหม่เลยอ่ะ
เครื่องใหม่
อืม
เครื่องใหม่เลยสองแสนนะเครื่องใหม่ ใหม่แต่เขาพ่นสีกันสนิมมาเต็มเลยครับ
อ๋อ ใหม่ยังไงเราก็ไม่รู้หรอกที่ไหน
เออสี่ศูนย์
อยู่รังสิตเหรอ
มันมันเปลี่ยนไปมันก็ไม่หายแล้วเพราะว่ามันปอกมันเป็นรอยแล้ว ใช่ไหม
ต่อหมดแล้ว
อืม
บ่ามันก็ทรุดเห็นไหม
อืม
ปั๊มก็ทำไปหมดแล้ว
แต่ว่าอันนี้มันทำมาหมดแล้วมันเปลี่ยนหมดแล้ว
ใช่
ไม่ไอ้ไอ้เจ้าเนี่ย มันไม่ได้เป็นคนทำมันไปต่อมือเขามา ต่อมือเครื่องนี้มา
ส่วนมากพวกนี้มันส่ง
อืม
ส่งทำ ไปรับซื้อมาแล้วก็มาบิ้วทำ
ไปดูนะไหมไปดูซี บี จี ที่พ่นสนิมไหม
ไปดูเลย
ที่ศูนย์
ไปดูเลย
ไอ้นั้นราคายังไม่รู้แต่มันมันพ่นสนิมไว้ไอ้ไม่ใช่ตัวสองแสนนะ
อืม
ไอ้ตัวตัวนึงอีก
แต่เป็นสนิม
อืม
ที่พ่นที่พ่นสนิมมาไว้
อืม อืม
อันนี้อันนี้
พ่นไว้หมดเลยอ่ะ ไป
อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด
ไปที่ศูนย์
ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ไปด้วยกัน